กินข้าวกันยังมื้อนี้ล่ะ
กินข้าวกับทอดไข่
ทอดไข่เฮ็ดเองเลยบ่
ไผไผไผเป็นคนเฮ็ด
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองป๊
เฮ็ดเอง
อาศัยแบบว่า
าด
กินเงินเดือนล้านปลายก็อย่ามันแต่มีบ่อนพักบ่อนเซา
เอ
ว่าซั่นซะ
โดย
อ
คือแบบเป็นคนในนั้นเลยหั้นนะนางเอ้ย
โอ้โอ้มันยังอันนี้เอาสละกับบะหมี่ก่อนคนละอันนั้นเดี๋ยวบ่เทสิหามน้ำหลัง <laughs> กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเบิดสุบอกสุบอนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเนาะท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเท่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่หาบ้านน้องน้อยอีกคือเก่าหรือว่าน้องภูวันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยวันนี้ก็สิเข้ามาหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยได้เห็นข่าวอ่าหลายๆคลิปพี่น้องเอ้ยหลายๆช่องเนาะที่มาถ่ายน้องเพิ่นอ่าได้รับข่าวดีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็สิมาแสดงความยินดีนำน้องเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะโดยไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาทางอ่าน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้บ่ฮู้ว่ากำลังเฮ็ดอิหยังกำลังขมุกขมุมอยู่อ๋อตะพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยไปหาเพิ่นก่อนอ่ามีไผเด้มาหาเพิ่นมื้อนี้เนาะโอ้รู้สึกลมๆในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอู้ตะลมๆก็แดดๆหน่อยนึงอีกปะปนกันไปพี่น้องเอ้ยอืมคนเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่เขาเจ้าเฮ็ดหยังกำลังเต็มอยู่เนาะโอ้ตะสบายดีล่ะ
สบายดี
เด้ยก็แต่งตัวเจิดสลัดแท้บัดนี้
มันฮ้อน
<laughs> ฮ้อนเออหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยเซลๆอยู่เนาะเฮ็ดหยังมื้อนี้
แม่น พาน้องพามีไปซื้อเตียง
โอ้ซื้อเตียงมาให้น้องเพิ่น
โดย
อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยใช่ๆน้องเพิ่นไปทางใดเพิ่นบ่อืมไปหาน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ ช่องพ่อบนใส่กระเจกันเนาะ
เพิ่นจนยื้อเอาบ่ว่าใส่เตียงเอาได้อยู่ดอกโดยได้จะคลิปแล้วมื้อนี้
อย่าไม่ยังใส่เตียงอยู่ ยัง
ยังบ่
กำลังว่าสีหันไปอยู่นี่พอดีเจ้าหันมาก่อน
เอ อบ่ <laughs> โดยโดยที่หันทางพี่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อบ่าว
<laughs>
พี่น้อง
พามีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยเป็นจั่งใด
หากมาบ่
โดย
อืม
เจ้าได้ซะ
กำลังมาจะซื้อเตียงกับเวลาเมื่อกี้นี้
เอ อสองหน่วยเลย
แม่น
โอ
สองแสน้ห้าบ่เท่อันหนึ่งนะ
โต ตัวหนึ่งน่ะบ่
แม่น
โอ้ก็ถือว่า
สองอันห้าแสน
พอใช้อยู่ได้เนาะ
แม่นงามเด้
งามอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ที่อยากได้อยู่คักอยู่นี่สองแสนห้าเพิ่นมาส่งถึงที่แล้วบ่นี่
บ่แล้วข่อยแล้วไปเอาเวลา
เออเพิ่นมาส่งถึงทีเลย
อืมอืมๆๆโดยอ้าวพี่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อใช้ขายมัสลีบ่มื้อนี้
เด้กินน้ำเด้
โดยขายสลี
หมดแล้ว
ยัง
ยัง
หากระ
กำลังสิไป
ยังบ่ทันได้
ต้มบ่
ขาย
ออกโตซ้ำ
อ้าเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจักหน่อยสิ
แบ่งให้หมู่ไปก่อน
เข้าไปซื้อช่วยเพิ่นจักหน่อยพี่น้องเบิ่งพาน้องมันก่อนเด้อพาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ของใหม่คักๆๆเป็นไม้อันพี่น้องไม้ลางเนาะพี่อือฮึ
จะได้คือว่าล่มบ่คือว่าเฮ็ดของเขาแตกบ่
พี่พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าสบายดีเด้อล่ะเด้อโดยกำลังเฮ็ดหยังอันนี้
ล้างถ้วย
ล้างถ้วย
สวย
บ่อ้ามาดุมาขยันแท้พี่น้องเอ้ยน้องสาวเพิ่นนี่ใช้สะเอื้อยเพิ่นไปทางใดอันนี้
ไปเข้าห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำบ่
บ่มีห้องน้ำสาธารณะ
อื มเข้าป่าเอาพี่น้องเอ้ย
เออ
ล้างถ้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขุดในเด้อนางอยู่บ่เวลาเข้าป่าเห็นบ่
มีบ่เสียมอิหยังก็ได้
อืม
บ่มี
บ่มี
เออโอ้เพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในครัวเพิ่นได้เนาะ
ล้างถ้วยล้างบ่วง
เออโดยพี่น้องเอ้ยพี่โอ้ขยันเนาะคือบ่ปะใส่ทางพี่ล่ะน้ำมันก็เปื้อนขี้ดินคือเก่าแล้วนั่นน่ะ
โดย
<laughs> มันแดดเนาะ
เอานางน้ำเบานี่ไม่ลูก
ป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมรวมลงนี่บ่ได้ได้ไหม
พี่บ่อนอยู่บ่อนเซา
อ่าโดย
โอ้ได้ไฟไหม้บ่นี่
ไปซื้อมาให้ว่านนี่ได้บ่เท่เอ้ย
โซลาร์เซลล์ อือฮึพี่น้องเอ้ยหุงคักก็ยังได้เนาะ
แม่นแม่น
เอ้าสิไว้ไสบาดฮะ
บ่มีฮอดบ่อนปรุงพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ซื้อมาให้เพิ่น
เออ หาบ่อนปรุงยากพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดมีร้านมีอะไรยังว่าใครเนาะบ่ได้ปรุง
แม่นอันนี้มันก็มันแดดเด้
น้ำนี่คือขุ่นแต่นางจะไปตักส้นน่ะเด้อยังบอกมันจังใสแน่ยังบ่เออส้นผู้ทางเขาเสาฝนเราตักพู้น
น้องน้อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งมาเบิ่งทางหน้าเพิ่นก่อน
อืม
ความน่ารักความน่าชังเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> อืม
โดย
บ่ได้ฝันหยังบ่เมื่อคืนนี่ล่ะ
บ่ได้นอน
บ่ได้นอนซ้ำ
เป็นหยังคือบ่ได้นอน
เอาแล้วเป็นจั่งใด
ไปขึ้นฉากโทรศัพท์อยู่เทิง
เออขึ้นสามสามอยู่เทิงเอาเอามื้อตอนแรกๆเจ้าก็นอนบ่บ่ได้นอนซ้ำ
โดย
คืนนี้ก็บ่ได้นอน
อืม อ้าวคือบ่นอนซะนาง
มื้อแลงนี่ซะ
แลงนอน
อื
มื้อแลงนอนมื้อแลง
มนอนแหล้วเนาะเพราะว่าห้องก็มีแล้วยินบ่
แม่นๆพี่น้อง
เออ
ไฟโซลาร์เซลล์ก็มีแล้ว
เอื้อยก็มาอยู่นำแล้วยินบ่แต่ว่าเพิ่นยังสิบ่อยู่เพิ่นเพิ่นสิอยู่นำบ่ได้หลายมื้อยินบ่เพิ่นสิเมือแล้ว
เออเพิ่นสิกลับบ่นะ
อืม โดย
มาเข้าโรงเรียนบ่หรือว่าจั่งใด
เมื่อคืนนี้ไปนอนนำแม่หลวงบ่คืนแม่สาวโมบ่
โดย
อืมหั้นแหล้วมื้อแลงก็นอนเรือนเจ้าของเนาะประเทศเนาะ
โดย
เออโอ้เรือนชานก็บ่อนอยู่บ่อนนอนก็มีแล้วเนาะ
แม่นๆไฟก็มีแล้วบาดนี้
แม่น
เคยเห็นในคลิปเคยเห็นสองดอกบ่ใช้ดอกหนึ่งไว้ใช้
แม่นใช้สะดอกหนึ่งอยู่ในบ่นาง
ยังบ่ได้ใช้บ่อีหล่ะ
เจ้าบ่เฝ้าระวังมันเสียเด้อมื้อแลงยินบ่
เออแขวนไว้นี่
เออ
แพงเติบเดะ
ยินบ่นาง ระวังมันเสียคนลักเด้
แม่น
มื้อนี้แหล้วข้อยว่าสิซื้อเสามาบ่เท่เอ้ย
เออสิเฮ็ดแนวใด
อ่าเฮ็ดบ่อนไว้หลักอันนี้แหละ
อืมเหมาะเสาไม้นี่บ่
แผงโซลาร์เซลล์นี่แหละพี่น้องเอ้ย แม่นแล้วก็มาต่อฝั่งนี้แหน่ว่ะ
อืม
เจ้าต้องเบิ่งเรือนเบิ่งชานเด้อนางเด้อ
โดย
เจ้าบ่อยู่คนลักเด้อิหยังเจ้านี่เครื่องของนี่เนาะบ่เท่
แม่นๆน่าเป็นห่วงอยู่เดะแบบเนาะเด็กน้อยเนาะย้านคนขโมยย้านคนหยังนะ
แม่น แม่นแม่น
เอาไว้สูงก็ดีคือกันโซลาร์ซอกโซลาร์เซลล์พี่น้อง
เออตักมาในชามหั้นนะอืม
ซุข้อยพากันตากแดดอยู่เด้อ
แม่น <chuckles>
<laughs> ตากแดดอยู่เดินพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้องน้อยเพิ่นล้างถ้วย
เออ บ่บ่ใส่หลายเด้อนางเด้อสไลด์เห็นบ่สไลด์หั้นบ่ใส่หลายก็ได้
เปลืองใช้หลาย
แม่นกับเจ้าล้างบ่เบิดหั้นนะ
ใส่นิดเดียวก็กองหลาย
เออใส่น้อยเดียวก็ฟองหลาย
แม่น กินข้าวกับหยังมื้อนี้ล่ะ
กินข้าวกับทอดไข่
ทอดไข่เฮ็ดเองเลยบ่
ไข่ไผไผเป็นคนเฮ็ด
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองป๊าดโตเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเองโอ้เก่งแท้นี่เนาะ เออ
<laughs> ไปกินมาสลามาเลยเลย
อืมโดย
พุ่นน่ะพี่น้องสลาสิมาพากันนั่งตากแดดดำปื้อพี่น้อง
มาตากแดดนำกันเด้อพี่น้อง
โดยสบายดีพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
ตากแดดพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่
มาเสียงหน่อยลูก
มาแต่หาพ่อ
มาแต่หาพ่อ
มาจะหาพ่อ
อืม
จั่งใดพ้อเพิ่นอยู่บ่นางพ่อนะบ่พ้อซ้ำอ้าวเพิ่นไปไสซะ
ยาม
ไปยาม
ยาม
เออคือเรายามนี่เราเช่าห้องอยู่บ่นาง
บ่ได้เซา
บ่ได้นอนเลยบ่
<chuckles>
อืมยังสับสนอยู่ได้กับพ่อเรานี่บ่เท่เอ้ย
โดยยังบ่ได้คุยกับเลาจักเทื่อใด
ยังข้อยก็ได้มายามใดบ่เคย
พ่อเพิ่น
อันความหมายของเราก็คือแบบว่าเราบ่มีบ่อนอยู่บ่อนอาศัย
พ้อ เอ
และเรา
อ๋อ
อ
อาศัยไปเฮ็ดเวียกอยู่หม้องนั้น และอาศัยแบบว่ากินเงินเดือนล้านปลายก็อย่ามันแต่มีบ่อนพักบ่อนเซา
อืม
เอ
ว่าซั่นซะ
โดย
อ
คือแบบเป็นคนในนั้นเลยหั้นนะความ
อื
โดย
หมายค่ะ
ม
ว่าขอเพียงแต่ได้บ่อนอยู่บ่อนอาศัยนะ
คือว่ามื้อเช้านี้หั้นเจ้าเอาข้าวไปให้เพิ่นบ่ลูกอืมคือว่าเกิดอุบัติเหตุบ่ล้มบ่
โดย
โดย
เออ
ไผล้มให้เจ้าบ่เออเฮ็ดได้จั่งว่าล้ม
ร่มอยู่ไส
ตลาดหมากไม้เขา
ภาระ
ตลาดหมากไม้
บ่
<laughs> ช่างว่าแท้
<laughs> หมากกล้วยบ่หรือหมากหยัง
<laughs>
<laughs>
เออ
สลัดหมากไม้
ตลาดเปลือกกล้วย
ตลาดมะกล้วยบ่
<laughs> โอ้ได้ชุดงามเนาะมื้อนี้เนาะลืมสังเกตพี่น้องเอ้ย
เออบ่เท่เอ้ยเจ้ามาแหละ อันพอดีแหละนางน่ะบ่าวเอาเตียงมาให้นางเอ้ยมื้อนี้
โดย
เดี๋ยวปะก่อนก็ได้ลูกอะนะเพราะว่าซุมเราบ่มีบ่อนนั่ง
โดย
แม่นเอ้าเอ้า
อ้าวประตูหนีบแล้วบัดนี้
เออประตูนี่ต้องหาแนวเกาะไว้เนาะ
นี่พี่น้องเอ้ยพากันยืนตากแดดเพิ่นเบิ่งน้องเพิ่นอันนี้
นั่งก่อนนางเดี๋ยวก่อนลูก
นางเอ้ย
โอ้โอ้มันหยังอันนี้ไล่เอาเร็วๆๆๆหัวกินสลีแล้วเอามาๆๆหัวกินสลีไป <laughs> โอ้ยงัวหลายอีหลีนี่จมข้าวโพดเลย
เดี๋ยวเราหามเตียงมาให้เราก่อนบ่เท่เอ้ย
ยังบ่ได้กินแล้ววะบ่เอองัวก็ได้พี่น้องเอ้ยได้กินขี้ปากงัวแล้วบัดนี้เนาะยังคงบ่เข้าดอกล่ะวะ
บ่ยังบ่ได้
อืมอือๆโดยมาๆๆหามเตียงนี่มาๆหามเตียงให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยเอาสละกับบะมีก่อนคนละอันนั้นเดี๋ยวบ่เทสิหามนำหลัง
ไปล้าง
ไป
<laughs> ระวังเด้อระวังเด้ออ่ะฮึบชึบอืมพี่น้องเอ้ย
มาซ่อนใส่กันนี่เนาะประเทศเนาะ
โดย
ใส่บนนี้นี่
ลูกอันนั้น
เอาพี่น้องเอ้ยส่ำกันบ่เตียงนี่
แม่บอกหลายเทื่ออะไรรู้ว่าผู้บนนอนนี่ขึ้นหมด
อื ม
เราบ่ได้นอนได้คืนนี้อะสลาย
เด้อ เนาะ มีแต่ขี้ดินเลยแบบนี้นะ
ยากอยู่ได้บ่มีมือกล้องกันเนาะ
แม่น
เออ
โอ้เกือบเกือบจะบ่ใส่จะเบิ่งผู้
เอา เป็นได้หกบ่
บ่ได้แม่นหกจะเบิ่งนี่กว่า
ขี้พุ่น เอ้ยหลายขี้พุ่น
แม่บอกหลายเทื่อแล้ว
แม่นแม่น
ปัดปัดเด้อปัดเด้อ
กวดก็กวดกวด
มาพี่นะ
<laughs> กดกด
กวดก็กวดกวด
เออน่ะบ่าวบอกอยู่ว่าให้เจ้าเซ็ตก่อนก่อนขึ้นบนนอนมันเปื้อนเห็นบ่
บ่ อันสลาบอกว่าถ้าบ่ได้นอนให้เก็บ ให้พับขึ้น
อื
เออแม่น
ม
บ่นอนนี่ค่ะ
แม่น
เมื่อคืนนี้น้องเพิ่นบ่ได้นอนหรอวะเมื่อคืน
บ่แต่ว่า
เจ้าต้องนอนเฮือนเด้อนางเด้อเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เจ้าแล้วเห็นบ่นาง เออ
แต่เขาก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือกลับไปนอนอยู่ผู้คือเก่า
เฮือนซานเพิ่นเฮ็ดให้แล้ว โดยบ่ต้องไปนอนดอก
<laughs> ตกใจกล้องบ่
นอนอยู่เฮือนเจ้าของแล้ว
บ่อยาก เอฟ ซีตกใจหนา
เอ
ดีที่สุดนา
เว้ย
้ยบ่เอ้ยงามอะงาม
งเอ้ย
<laughs> ตกใจ
บ่นอนใหม่เพิ่
เอาทางนั้นไหม
เปิดเลยนะหน้านั่นมันบ่
นก็ซื้อมาให้แหละ
บ่
โฟกัสนี่
อาย
เอาอยู่ฝั่งนั้นก็ได้
<laughs> หายอีก เออๆเอายันมันต่ำโทรศัพท์จะได้สลาเอ้ย
บ่
ล่มนี่ปังงางเลยนี่
เออเขาว่าโทรศัพท์อยู่ทางนั้นบ่แม่นบ่ซะ
อือ
มา
มา
อึ๊บ
เออ
มาอย่ามาพี่
เออให้น้องเพิ่นยืน
ไปอีกก่อนก็ได้
เอาไปทั้งทั้งยาวจั่วได้อยู่จ้ะ
ทางยาวบ่
แม่น
เอามาพี่อึ้ม นี่ทำนี้ก่อน
สิบ่ เออส่ำนี้ก็ได้ซะ
เออโอเคเอา
เอายับไปพูอีกเอาเอาถ่านยับไปพูก่อนก็ได้
เออเอาถ่านมาก่อน
ทางยาวหรือจักว่าวิทย์เนาะมีสองอัน
ให้ให้มันเอาออกรถไปจักถ่านน่ะเอาเข้ามาในรถ
เอาออกรถ แมน ไปเอาไปอีก
มา
เจ้าเบี้ยวเขาในพูดอะไรค่ะเอายับไปอีก เออ
เย้
อันหนึ่งนี่สิบวิทย์บ่อยู่นี่
ได้บ่ตัวนั้น น่ะงัวมาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย อ่ะมาข้อยสิไปหามซอยเลา
มาถือให้บ่
ได้อยู่สละได้อยู่
โทรศัพท์ข่อยสิโป้งเลยอยู่ในแดด
อ่ะ โอ้ยเบาๆเนอะนี่
ครับ
ขนาดอันก้อยได้อจับนี่ นี่
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
เอามาในของเราเท่เนาะ
ได้บ่เข้านี่ เออนี่ให้มันอยู่นี่ นี่นี่เข้าไป
ไหนๆๆไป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 แจ้งผมก็ได้
เออไปสิแหละ หรือว่าเอาเข้าไปพุ่นแล้วบ่
บ่บ่พอมีเอาไปตั้งไว้ทางนั้นก่อนก็ได้
ให้มันอยู่นั่นแล้วเนาะ
บ่ได้นั่งเนาะกินข้าวกินน้ำ
แม่นๆจึ๊บ
เออโอเค
เออ
หาแนวมาห้องตีนมันบัด
ตั้งไว้ก่อนก็ได้
บ่มีหลังคา มีหลังคาคักอยู่ดอก
พี่น้องเอ้ย เหงื่อไหลไปเลย
ป๊าคักแล้วบัดงอยขึ้นพี่น้อย
แล้วก็ ขาตั้งกล้องสละ
คักคักคักบัด
เนาะ อ่ะมานั่งพี่ก่อนก็ได้นั่งบัดนี้
พอดีซบเข้านี่เลย
เออ
ใช่ซะเอื้อยเพิ่นคือบ่เห็นมา
ขึ้นมาเฮือนบ่
ฮะ
ฮะ ไปใช้เกาะ
ใช้มาเลยเด้อเมื่อกี้นี่เห็นคือย่างมาพูด
อายับขึ้นไปเทิงพุ่นล่ะ
นั่นนี่บ่ <laughs>
ยาแล้วเอาแต่น้องน้อยเพิ่นนี่ก่อน
อืมไปขึ้นเทิงพุ่นล่ะ
เออๆๆอุ๊ยยืมก้น
แม่บอกหลายเทื่อเลยเกิบให้บอกให้บอกนี่ค่ะ
เกิบบ่ใส่เกิบบ่
ปัดสิไปเหยียบพุ่น
บ่มักใส่เกิบเลยเจ้าฮะลูกเอ้ยยับไปเทิงพุ่น
อืม
เออ โดย ความบ่เท่เพิ่นมาสละเอ้ยอันใช้หานางให้บ่เท่เพิ่นประกอบให้ดูที่วันดะบ่าวซื้อให้วานนี่ฮะ
เอามาดูลูก
อิหยังฮะ
เออเอาแนว
ให้สร้างประกอบดู
แนวอนาถั่วอันเด้นะกวบจอก
อ๋อแนวอันใส่อันขันน่ะบ่อันนั้นน่ะบ่อื
แม่นแม่น
มอือๆเอามาสร้างมาเลย
ขาตั้งกล้องไปสิ อันค่าตะกล้องไว้สิไปถีบคือขอในห้องพออย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้
โหพี่น้องเนาะพอดีเพียง
เป็นไม้ก็ได้เลย
เอ
<laughs>
อ
คักได้สลาย
ยังกล่องก็เป็นตัวทีบละบัดนี้
คักๆเนาะ พ่อมันโทรมาบ่
อ่ะลมโทรศัพท์บัดนี้
อันนี้อันใหม่ปะ
ฮะ
อ่ะมาพี่น้องเอ้ยมาโอ้นี่บ่อีหล่ะ
เอื้อยน่ะ
โดย
มีหยังบ่ปลูกแนวปลูกผักบ่ก็เป็นซั่น <laughs> เด้
ใช่หาไอ้เท่ลองเฮ็ดให้เบิ่งดูหา
เท่ได้เด้อ
อ
<laughs> เออประเทศเราเคยเฮ็ดเราเป็นอยู่ดอกประเทศนะอันนี้ก็พอได้กวบเนาะประเทศเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราก็ซื้อส่ำงบพี่น้องเอ้ยงบเราพอเราก็ซื้อส่ำนี้
โดยได้ที่ละน้อยเดียวก็ได้นะ
ยังใครที่ว่า
ยังใครก็บ่ได้เนาะ
ยังได้ ใครกว่าว่าอืม
บ่เอาเขาก็จะมันปิดปากเออไปหน่อยขอ
ได้บ่บัดนี้
หน่อยเด้อ
บัดล้างถ้วยแล้วมากวบไว้นี่ยินบ่นาง
เด้
เออ มากวบไว้นี่ก็ได้
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
ตั้งไว้นี่ก็ได้เนาะบัดแล้วเนาะประเทศเนาะ
โดย
เออโทร
ตั้งตั้งไว้แจ้คุณลูก
ดี
เรียบร้อยบัดนี้
ตั้งไว้แจ้นะก่อน
เออคักหวาน
เออเพราะว่าตัวข้าวก่อนเนาะ
โดย ตั้งตั้งมันบ่
ตั้งให้ซะ
ได้ปินปินหนังนะพี่ได้
บ่ตั้งตั้งอันนี้เอาขอบคุณเออ
อืม
บ่บ่ปินหนังมันออกมา
บ่หน้ามันทางนั้นน่ะ
โอ้อันนี้บ่หน้านะ
เออมัน
อืม
โอ้บ่ได้จักหน้าจักหลังในข่อยนี่เนาะ
มันมันจะมีช่องมันเด้ เด้จะมีโลโก้สีแดง
เออ
<laughs> ว่าหยอกอันนี้มันสิเขาเช็ดตัวนี้ต่ำกว่า
เดี๋ยวเพิ่นคนชื่อจะฟ้า
เออเออเออแม่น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 ความลาวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สบาย นี่ คักพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นจั่งใดคักบ่สละ
ครับครับ
คักๆ
ซื้อมาให้คนนี้เด้อ
<laughs> เด้อเออตัวนี้ได้สามียังมาใช้ตัวนี้บ่แม่นของโซลาร์เซลล์บ่ตัวนี้
แม่น
ตัวซื้อมาซื้อ
เออเก็บไว้ไว้หั่นเอาเก็บไว้นี่ลักอันมาลักอันไฟมื้อใดมา
โดยลักไฟนั่นว่ามื้อนี้แหละสิไปสั่งกับสาวหล้า
อื
เนาะเวลาเนาะ
มอืมๆ
เพราะว่าทีละอย่างนะบ่เท่
โดย
ๆโดย
สะเล้งมื้อเช้านี่ก็เวลาเป็นคนขับ
อันซาเล้งบ่แก้ไม้นี่นะแก้เตียง
เกตเตียงแม่น
แก่เตียง
อ่าสองอันเลยบัดเดียว
แม่นมันก็บ่นักพ้อไม่ข่อยแก่ก็ไปเฮ็ดทาน
โอ เนาะอันนี้มันมันไม้จากเบาอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่ โดย เอาไว้เจือๆเด้อลูกเด้อพลอยให้ยินบ่พลอยไม้กวาดค่ะ
ธรรมดา แม่น
พอไม่กวนนะ
เออ
แก้เอาในเสือกนี่
เอาข้าวได้เพิ่น
พี่น้องของแข็งของคา
แล้ว
จักมีดผ้าอยู่ไส
เอามีดมาดูลูกมีดมีด
อ่าเนาะมีตะปูตอกอันนี้ให้เพิ่น
ตั้งกระติวบ่มี
ให้เพิ่นห้อยหั้นห้อยนี่อะนะ
โดย
ตามไม้หรือว่ายังสิค้างอยู่บ่ซั่นล่ะยังมีงบ
แม่นอันบ่เท่ยัง
แม่นยัง
มาอยู่บ่
ใส่เสาสามเสาอยู่
งบงบทางเพิ่นเด้
เอออือๆๆ
โดย อาหารแม่ล่ะเปิดให้
เดี๋ยวอย่าหัน มีดให้เจ้าอย่าหันมาทางนี้ข่อยย้านเด้
เออมีดนี่โอ๊ยอันตราย
เฮา
เข้าแท้มีดนี่
เข้าแล้ว
อืม
เออ
ฮะ
คักๆบัด
ไปเสียไปลูกเบิ่งเด้อ
ว่ายังสิไปสั่งเสามาอยู่
โดย
ก็มีแต่
ปลา
สอนน้องเพิ่นช่วยกันเนาะบ่เท่เนาะ
โดย
ทายกันจะดื้อ
จั่งใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
จะมีจะซอยกันแล้วใช่ไหมกันเนาะ
แม่น
โดย
อีหลาไปได้บนไตขึ้นเนาะโอ
เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไปนอนนำแม่น้องโมอะนะเราก็
้ดีแล้วดีแล้ว โอ้
โดย
อยากบอกให้เพิ่นมานอนเรือน
ยโอเคโอเค
โอ้โอ้
พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เออเพราะว่าเรือนชานเราก็แล้วแล้ว
อืม
กับเวลาขึ้นก่อนนอนน่ะจะต้องใส่รองเท้าเด้อลูกเด้อต้องล้าง
อืม
อ่าตีนเนาะบ้านเราเพิ่น
ฟังเพลง
เออแต่
เอิ้นจั่งเช็ดแล้วจั่งเข้านอนยินบ่
อืม
มันสิเปื้อน
แต่ว่านะแบบนี้แม่บ่อยากให้ปูไว้เพราะว่าเจ้าเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
เออแม่นๆ
แม่นแม่น
มันเปื้อน
เออ
โอ้ตัวนี้ก็
เอื้อยเราก็อายพี่น้องเอ้
ใช่แล้วก็
บ่เห็นบ่เห็นบ่มีแต่ขี้ดิน
ยสิอายหยังเนาะ
โดย
บ่แม่นแนวอายเดะนี่
นี่ มันเลยจะก็เอาตัวนี้มาให้เขา
เออเข้าใจอยู่แต่ว่าไปนอนนะผม
เขาเหยียบหาย เออแล้วบ่ให้มันเตี้ย
เออ แม่นแม่น
เออถือแต่กายก็ตัวนี้ก็ดีแล้วภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
เอ้าพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะบางทีก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง
อืม
เอาไว้แบบพู้นแหละ
เออเอาตัวนี้มันจะงาม
คลิปหน้าพี่น้องจะมาต่อกันอีกพี่น้องเนาะ ต่อ อี พี สองพี่น้องเอ้ย เอาเมื่อป้าอันเด้อสลาเด้อ
โดย
โดยอาปะพามีน้องล่ะ
สบายดีเด้อบ่เท่เด้อ
สบายดี โดยอ่ะโดยพี่น้องเอ้ยเนาะบางทีก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย
อันนั่งเวลาเข้าคลิปนะต้องอันนั้นลูกหน้าเข้ากล้องเด้อ
เอาไว้พบพ้อกัน อี พี สองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาต่อ อี พี สองเดี๋ยว อ่าฟังลักปอกลักไพ่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะจังอันนั้นพี่น้องเอ้ย
บ่ตีตีดีๆลูก
โดย อ่าก่อนอื่นบ่าวเท่ขอขอบคุญขอบคุณเด้อที่เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยบ่าวเท่ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวเท่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี